เอามาเช่าก็ได้
แถมผู้บ่าวป่ะนี่
เบิกได้ผู้บ่าวกับเมียแล้วมามีตักเที่ยวมามา
บอกแล้วอย่าหัว Daen เดี๋ยวว่าเก็บอาการ
เงินมาจ่าย น่ะ
ไปเลย
ไปเลยดิ
อย่างเดียวไปนั่งเอาอยู่เฮือนดิ
ปวดนะ
จ้างใครก็บ่บอกแล้วว่าข่อยอยู่นั่นกู
เออ จากเขาก็บอกบ้านว่าซะบ้านนั้นกูบ่เคยบอกบ้าน
โลดโล
เออ Daen Daen คือว่าอยากลงมองบ่าวหน่อย
อยากให้หลีกให้มันเนาะเนาะ เออจ้า โอ้ย
แตกป่อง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 
มาแล้วก็เห็นเขา
เก็บมาแน่
เห็นแม่เฒ่าเพิ่นขายอะนะ
ยังอ่อนอยู่ดอก
ขายผักสีส้มนางโคมเพิ่นขายสองพันแต่แสดงใส่ห้าพันเนาะ
ป้าได้จะนอนทอด
เอาให้เจ้าเลย บ่ทอด
อาหารมันเนี่ย
แม่น
เออขอบใจ
มาโทรศัพท์มา
กับสวัสดี เอฟซี
เดี๋ยว
หมดสุขุสุขคนเนาะบ่สิอยู่ทางพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้องวันนี้แสดงก็สิมามารีวิว
รถโค้งมาก
ทาง
ทาง
เมื่อบาท
ทางเมื่อบานเนาะพี่น้อง
เมืองเมืองชน
เมื่อเมืองชน
เพื่อพี่น้องมายาม
เผื่อพี่น้องมายามเนาะสิรีวิวทางเส้นทางนักสามสิบห้าฮอดบ้านเนาะ
มาหอด มาหอดเส้นนี้แล้วต้องแวะมองได้เนาะ
คือเส้นทางเส้นนี้ก็คือมาแต่เวียงจันทน์เนาะหรือว่าเป็นทางเลขสิบสามไต่ตั้งแต่เหนือตั้งแต่เวียงจันทน์ลงมาเนาะจนหอดปุ่นอัตตเปอร์อัตตเปอร์
เซโก ในกล่องอัตตปือ
เจกอง
ตัดเปย
อย่างก็เมืองคงอ่ะเออ
สารวันปากเซ
ทางปุ่นลงปุ่นเมื่อน้ำอย่าง อาจจะมาลงหอดวันลังสามสิบห้านี่เนาะใกล้เวียงจันทน์ขึ้นไปก็เป็นเส้นทางเลขสิบสามกันแต่ว่าเป็นตัวเนื้อเนาะ
มึงรู้
นี่ใกล้ตลาดอาณา ลักสามสิบหามาหรือว่าคิวรถมาเนาะถ้าเขาไปซื้อนี่ก็คือจะไปอันนั้น
ลงไต่เลยปากเซ
ลงไต่ลง สารวันเซกองปากเซเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้าจะไปบ้านเฮาก็คือต้องเลี้ยวก่อนนี้เนาะ
อืม
ก่อนนี้เนาะพี่น้องหรือว่าลงไปเลี้ยวทางบนนี้ก็ได้เป็นทางทางสอยอีกทางนึงแต่ว่าอันนี้คือทางลัดหรือว่าทางซื้อเนาะ
ก็ได้
เอาเลย
รถไล่เนาะแม่เนาะ
รถทหารตัวเลยน้ำลังเนาะ แสดงว่าเฮานี่ดีที่สุดมีทหารเลย
มีผู้ต้องสงสัยเหมือนจะ
กินนม
ทางผู้ทางก็ดีเลยเนาะพี่น้องนี่
กินนม
ต้องเกณฑ์ไหม
อันนี้ก็คือทางเนาะอัปเดตใหม่ปีสองพันสิบเอ็ดเนาะพี่น้อง ก็คือเพิ่นกำลังเริ่มเกตเมื่อก่อนเข้ามาก็คือจะตึ้ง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 เนาะตอนนี้ก็
แม่น
นิดนึง
ปลาลูกละหนาก็
บอนนี้เพราะว่าบอนนี้มันเป็นอันนั้นเด้เป็นทางย่างเก่าเด้
แม่น
บ่ได้เหลือของมันเนาะแต่ว่าเอาอันนั้น
แม่นอันนี้เป็นทางย่างเก่าเลยเลยบ่ได้หมดมีแต่เพิ่นทมบ่อนได้มัน
แม่น
มันเปเพกระทมแล้วก็บอนได้ที่ว่ามันอ่าเป็นทางแบบ มันเอาอันเอียงออกน้ำมันออกแล้วแต่โดนค่ะเพิ่นก็เกตไหมเทไหมเนาะ อย่าแลนได้มา
มาลายเนาะมาเนาะ
สบายเลยพี่น้อง มาเมืองชนบ่ยากอย่างที่คิดแล้ว
ขาดองมันแพงขึ้นแล้ว
ค่าดองสิเพิ่มขึ้นกับตอนดินดีนี่แหละทางดี
ก็ทางดีแล้วตอนตอนตะกี้เขาทางบ่ดีค่ะขาดองสิแพงเนาะ
อย่าไม่เอาแล้ว
นั่นน่ะ
กระดองรูด
เออขาดองสิรูดบ่ผิด
ค่าดองลดแต่ก่อน
บัดนี้ทางดีราคาดองจะแพงเพราะว่ามันแลนไว้
เพอมันมาง่าย
มันสบาย
น้ำมันกับเปลืองเนี่ย
น้ำมันก็บริเปลือง
เข้าแลนซื่อๆนี่บ่ได้เปลืองได้นี่คันเฮาแลนทางอันตลอกตลอก
โอ้เนี่ยเนี่ยว่าสาเนาะอะไรกับไปว่าใส่
เดียวแต่เบรกเปลือง
แม่น
มันเบรกหลายเทื่อมันเปลืองน้ำมัน
บัดนี้ก็จะเฮ็ดแล้วบ่ต้องสบายแล้วบัดนี้
แม่น
เพอทางทางแถวบ้านเฮามันก็ดีแน่เลยเนาะอืม
ก็เริ่มเห็นแล้วเด้ สบายพอดีขับม่วนเนาะคันมาลินบ้านเฮานี่
อืมอยู่นี่เขาเอามันต้นเมือง เอาเกียมมันต้นเมือง
พอดีขับลินลินรถลินชิวๆ
ทางมันดีค่ะก็เลยเป็นโอ้สบาย
ดีค่ะ
ตะกี้หอดแกงกอกมาเลยมันคืองอและ
ครับเนาะ
อันนี้ก็คือ
ใจค่ะ
ระยะทางยี่สิบกิโลตั้งแต่หลักสามสิบห้าห้าแก่งกอกหรือว่าห้าตัวเมืองของเมืองจำพรเนาะพอตัวเมืองจำพรแล้วก็จึงเป็นทางไปเมืองชน
แม่น
อันนี้ก็คือบอน
ว่าเลยกินเสียงเสียง
บอนทางเก่าเนาะบอนมันบ่เป๋เพ
ก็สบายเนาะมันจะแสดงว่าเมื่อบานเฮานี่บ่มีทางยากเลยนะสบายสุดเลย
บ่มีทางยาง ทางยางมืดติ
หมดเลย
ตอนตะกี้ฮะทางดีบ่ทางนี้มืดว่ะ
ดีเบิด
ยังแต่ทาง
ทางไปทางบ่ดี
ยังแต่ทางบ่ดีทางดีฮะมืด
เดี๋ยวนี้ทางยากเมิด
มีทางใหม่
เออเขาว่ามาบ้านโตทางดีบ่ทางยางมืดติ
ทางยางเบิด
ทางยางมืดโอ้ไปอยากเมื่อเด้อติ
แค่ว่าดี
ต่อไปนี่เพิ่นก็คือสิขยายทางออกนี่เนาะเพราะว่ามีอันตามแคมทางเห็นเพิ่นไปไม้แบบลักอยู่กับง่ายๆเนาะต่อไปน่าจะเป็นสีเลนหมดและโอกาสและลายจากปีใดแหละ
อีกหลายปี
เพื่อสิฮอดอันรักสามสิบห้าจนหัวก็อยากแตกเถื่อก็หัวโน
แต่ก่อนติ เดี๋ยวนี้ใครแน่เดี๋ยวนี้
อันเดียวนี้แค่นี้
โอ้ยเฮา ตอนนั้นตามโดยสารจนหนาวอันนี้ฮะโนแก้มได้ตามมันนะ
นี่ก็สิเป็นบ่อนจอดรถที่เขาเจ้าเฮ็ดทางหั้นเนาะพี่น้อง หรือว่านี่ก็สิเป็นแคมป์ที่เขาเจ้าเฮ็ดทางหั้นเนาะ กลางคืนแล้วเขาเจ้าสิมานอนในนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นภาพบรรยากาศของเส้นทางเนาะ
นี่ตอนนี้ก็มาฮอดทางที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้ววังคิดลังนี่เนาะ
ไก่ตอนนั้นดิกำลังเห็นฮอนฮัน
เขา
ตอนนั้นบ่ทันได้เห็น
ทอนทางหน้ายังทันได้เห็นนะพี่น้อง
กำลังกองดิน กำลังเยี่ยมเกต
ได้เขาเจ้าถอยหลังไปกันหยาเนาะเขาเจ้าเห็นนำเที่ยวนำเนาะ
อยากแล้วเขาเห็นทางขางเดียวเนาะไปทางนั้นก็ได้
เขาเดินทางน้ำมาทางนี้ก็ต้องหยุด
ทางหนามาเขาก็หยุด
อันนี้ก็จะเป็นทางแบบผู้ย่างเขาเจ้าพูดตะกี้ไว้เนาะมันตก
อันนี้เพิ่นก็ทุ่มเอาบ่
เป็นทมเอาแบบตัวใดมันเป็นหูแบบเป็นคุ้มนะแบบเป็นหูอะพี่
จ้า
ถ้านาเขาเจ้าก็ค่ายเขียวเนาะ
เออมาบัวจะลืมเลย
บ่าวมาขายบักบัวให้
ว่าว่าเนาะ
อาจังมานี่
หามาเช่าก็ได้
แทงผู้บ่าวบ่นี่
เอามาเช้า
แม่นบ่ละผู้บ่าวฮะ
ป้าน่ะว่าเอามาให้เหลือกสิเอาพอดีค่ะ
แม่นเขาก็ว่าแต่ไหนมันน่ะเขา
เอาแต่หัวมันเขามา
เอาไปหักเถอะ
มีทงยาก
ได้คือแล้วศอก
มีอยู่
นี่เขาเจ้าก็ถือธงยางมาอยู่
เอามาลายๆทง
กายเก่งเนาะบ่าวนี่เนาะ
เดี๋ยวได้ผู้บ่าวเมียแล้วมามีตั้งเที่ยวมาบ้าน
บอกแล้วอย่าหัวแดนเดี๋ยวว่าเก็บอาการหน่อยนะ
และจังบ่มาเลยคือเงินมาจ่าย
ไปเลย
ไปเลยดิ
ยังเดี๋ยวไปนั่งเอาอยู่เฮือนดิ
บ้านคอยอันบ่บอกดอกแต่อยู่นั่นบัดเดี๋ยวนั่นขู่ค่ะ
เขาบอกจ้างใครก็บ่บอกแล้วว่าเขาอยู่นู่น
จ้างเขาก็บ่บอกบ้านว่าซะบ้านนั่นขู่บ่เคยบอกบ้าน
อืมเนาะตอนนี้ก็มาหอดโมงเขาเจ้ากรีดแล้วได้เลยนะ
ตอนเขาไปยังดินกองใหญ่อยู่
จะไปดู
ไว้เลย
มาตอนนี้เพราะว่า
ถ้าไปก็เฮิงเติบเด้น้ำที่เขาเจ้ามาพุยบ่ แล้วน้ำห้วย มีรถพุยน้ำเนาะ
ดินแจบ ดินแจบแล้วก็
มาสบายแล้ว
สบายเลยเป็นเมื่อปัญญา
พี่น้องแฟนคลับมา
บ่ยาก
สบาย
ยังมาทำดีได้เลย อันนี้ก็คือบอลที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ
นะ
ยังบ่ทันได้แล้ว
ทาบริมาอีกจักเห็นหนึ่งพอดีเท่าคนเขาจับอืมพอดีแล้วเนาะ
พอดีสามโต๊ะแข้งๆบนฮอตเดียว
อันนี้ก็ลดโล
แดงแดงคือว่าอยากลงของเราหน่อยโอ้ยมีหนวดอีก
อยากให้หลีกเด้ อยากให้หลีกให้มันนะเนาะ
อุ้ย
แตกป่อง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 ปั้นมาค่อยแตวดอกเลย
อยากได้ไปไหวไปเหยียบเหยียบแอวนะพี่น้อง
อันนี้กันนวดกันได้แล้ว
บ่เป็น
สเปคเลยอ่ะ
เนาะเขาเจอผมมาไกลเกลือมาอยู่
มันนี่มันหนาว
มันขายปะ
เขาเจ้าใหม่มาสู้ของกัน
อืม ยัง แต่ว่าจังหวะโดดปวดจะจอยมันหมดแล้ว
น่ะเห็นบ่
คนอ้วนมีหลายดีมีหลายอย่างดีได้ ปวดน้ำหนักวัน
เขาเจ้าเกต
รอยเห็นก็ลูกรถเออลูกหลานแม่เบิ่งรถ
บ่มันเป็นขืนนะเพราะว่าเขาว่าทางอันนั้นเด้ ตะกี้มันก็เป็นขืนเป็นสิหักมันเป็นห้อยห้อยหมากอันนั้นเด้
เออห้อยอัน
หมากจกอันเด้ เขาขูดทางตัว
รถจกมาดิ เนาะ
รถจกเขาขูดเอาทางตัวเขาปูย่างสุดก่อนเด้อหน้ามันเป็นแขว
มันก็เลยเป็นขึ้นคืนเนาะ
เป็นขืน
เอาไปมืออื่นนี้แล้วและหามือนี้เนาะ
อืม
อ่า
ตอนนี้เขาเจ้ายัง
หอด
เฮ็ดมายังบ่ฮอดสำนักพี่น้อง
เราเฮ็ดมาน้ำรัง
แต่ว่าบอลนี่ก็ เริ่มเกตแล้วเนี่ย
อือเริ่มเกตละ
กูเขาสิเกตไปเอาเจงกอกหมดแล้วเนาะ
อ่ะ
จอดกันเลยอะ
มันนี่ก็เข้ามาทางดีแล้วเนาะมันเป็นหวักเป็นหวักเนาะบางทางกันเนาะ
แกงกอกป่านนี้
คือกับหันเบิ่งนั่งแล้วก็พักเบรกกันนะ
ต้องฝากไว้ <laughs> ไปส่งสวงว่าทางกันดิตอนนี้ดีแล้วนี่
ส่วนตัว
อันนี้ทางเก่าเนาะก็มีบางอันแบบมันก็เห็นหลายปีแล้วมันก็ได้มันก็มีคุ้มนำเนี่ยแต่ว่ากระสำนีก็คือว่าดีกว่าแต่ก่อนละ
บางอันจะเป็นเออเป็นคุ้ม อืม
แต่กี้อุ้ยแถวนี้ก็แห้งบ่เป็นตา อันนี้ก็เหมือนเขาแป้งบางได้สองสามปีที่หลัง
ว่า
อืม
บางส่วนก็จะตกคุมแล้วที่อยากเลย
นิ้วจะ
โอ้ชีวิตมันจังมีรสชาติ หลับหลืดไปมืดมันก็บ่มีรสชาติ
ตอนนี้ก็มาหอยบานนอกคู่แล้วเนาะบนทาง
หมดแล้ว
แค่นี้บอดี้ทางนานี่ดีนะครับปูย่างเลยนี่ วันนี้กระทางดีไปเลยวันนี้เนาะ
อ่าเฮ็ด ทางใหม่นี่นาเสียนมาหอนนี้เนาะ
อืม
มีเสียนมาจอดกับตัวนี้
ขางูมาทางนี้ก็สิไปดงลิงแล้วก็ฮอดใจปีดกเนาะ
เลี้ยวซ้ายอืม
แม่นบ่ของทางนี้
ก็มีเขาไปเมื่อบานเป็นหมู่บ้านบางใหญ่
ทางนี้ก็ทางไปช่วยไหนทางไปช่วยได้ทาง
ซุยก็ได้ลัดเมื่อบานโค้งเมื่อบานเท่ากันได้
บ่แม่นรัดแน่นะ
เขาไปทางนี้เขาเขาไปทางนี้ไม่แต่ บอนท่องเที่ยวไล่
บ่ค่ะสิเมื่อตอนโกดหรือเมื่อทางพุ่นเลย ถ้าเมื่อทางผิดแล้วมันไก่แบบทางมันปูย่างเลยทางพุ่นเขาเจ้ายังบ่ทันได้ปูหมด
มันอะไรได้มันโค้งใกล้เด้อ
ใกล้ ได้รถนางเฮียนนะได้เขาเจ้าก็เหมือน เนาะ
แม่ เขาเจ้าขึ้นรถโดยสารเนาะขึ้นรถอันนี้
ขี่รถใหญ่
รถนักเรียน
เขาไม่ได้ขึ้นรถจักร
ปลอดภัยดิ
บ่ขี่รถเออสิหามีนางเฮียนโรงเฮียนเขาขี่รถจักรค่ะผู้อยามาเขามาผู้บ่อยามาเขาบ่มา
มันบ่เปลือง ไปตามโมงนี่อะไรยังมันก็ปลอดภัยประหยัดอีก
ประหยัดงบไปอีก
คนผู้บ่มีรถนี่ก็
เอ๊ะกำลังเสีย
คนผู้บ่มีรถก็ได้ไปโรงเรียนนะ
เออรถเขาเจ้ามาเนาะได้เลยนี่ตอนนี้ก็มาว่าทางดีนะพี่น้อง
แกงกอกเขาสู่เมืองแกงกอก
ฮอดแก่งกอกแล้ว ฮอดบ้านแก่งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตและทางก็ดีเด้เพราะว่าเขาเจ้าหาเฮ็ดได้นะค่ะตัวนี้เนาะแม่นบ่
ทางกับซีดี อันนี้ก็คือที่เฮาเว้าว่ายี่สิบกิโลจากหลักสามสิบห้ามาพี่ไป
เขาแปลงตลอด
อืม
ฮอดตัวเมืองจังหน่อยนี่ก็เป็นยี่สิบกิโล
แสดงว่าเขาเห็นหอดผีปะ
ยี่สิบกิโลแล้วก็จากนี้จากบอนแกงกอกนี่เมื่อบานเฮาอีก
เมื่อบานเท่าเป็น
ยี่สิบสองกิโล
อืม จากแก่งกอกเมื่อฮอดบ้านเฮาก็ยี่สิบกิโลแสดงว่ารวมทั้งหมด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกิโล
สี่สิบสอง
รวมทั้งหมดนี่สี่สิบสองตั้งแต่หลักสามสิบห้าฮอด
แม่
ตั้งแต่หลักสามสิบห้าจนฮอดเรือนเฮา
แต่แต่ทางแวมา
ฮอดบ้านเฮานี่พอดีสี่สิบสองกิโลเนาะ
แม่
แต่ถ้าหลักสามมาหาแก่งกอกนี่ยี่สิบกิโล แต่ถ้าแก่งกอกมาหาบ้านเฮานี่ยี่สิบสองกิโล
สสอง มีทางลัดอยู่แต่ว่าทางลัดบอดีแล้วเดี๋ยวนี้
ทางใดทางลัด
อาทางลัดตันโกนนะนี่
เออไปกินทางตอนโกนดีดี
สิบห้าแกกองเมื่อวานเท่าสิบห้า
อ๋อ
แต่ว่ามันเท่เลยเดี๋ยวนี้มันเป็นตาไป
แม่นแล้วเนาะ
อืม
พอดีเราขี่รถมาเนาะพี่น้อง เราก็เห็นแม่เฒ่าคนหนึ่งเพิ่นย่างมาตามทางเนาะ สะแดงก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นสิไปไสแล้วก็ลงมาถามเพิ่น เพิ่นสิไปขายผักขี้ส้มนางขมเนาะพี่น้อง
ใช่ได้บักเฉียบเก็บมาเนี่ย
มาแล้วก็เห็นเขา เห็นแม่เฒ่าเพิ่นขายอะนะขายผักขี้ส้มนางโคมเพิ่นขายสองพันแต่แสดงใส่ห้าพันเนาะ
ยังอ่อนอยู่ดอก ว่าได้จะนอนทอด
อายเจ้าเลย
<laughs>
บ่รอด
อาหารมันเนี่ย
แม่น
เออขอบใจ
จะอยู่บ้านนะ
เก็บมาเนี่ยห่าน
อืมยากเลยพี่น้อง
มันหาก็เป็นพวงเป็นเบี้ย
ตกสองพันแต่เฮาให้เพิ่นห้าพันเนาะ
อ๋อ งามอยู่
แต่สิไปไส
คงไปเก็บมาเนี่ย
อืม
จะสิไปไส
แต่สิไปไส
ใช่ได้บักเฉียบได้บักเฉียบอยู่ในเฮือนผม
สาวแดนก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องว่าแม่เฒ่าเพิ่นน่ะชื่อหยัง อายุจักปี ก็คือสาวแดนได้ถามหั้นเนาะ แต่เพิ่นบ่ตอบเนาะพี่น้อง เพิ่นเว้าไปทางหนึ่งอีกก็เลยบ่ได้ถาม
นะ
จะขายผักเมื่อแต่แต่ก็ให้เจ้าเมื่อเด้อวันนี้
อ๋อ อันนี้ก็เก็บมาใน
อืมงามเนาะ
ว่าเก็บแล้วก็ใช้ถุงมาแล้ว มันเป็นเบี้ย
เวลา
มองซาวกิโลอยู่นี่มันบอก
กิโลนี้ ทางเส้นนี้เข้ามาของได้เนาะถ้าเข้ามาฮะ
แต่ว่าเฮาเลี้ยวก็ไป
แต่ว่าเข้าไปเลี้ยวไปตลาดบงได้นี่ยังไม่ออกทางผุน
กับทางเมือบานเฮา
มาหอดกอกไงก็คือเดี่ยวสายเนาะ ถ้าเป็นขี่มาซื่อ
แม่ถามหอดกอกไงก็แสดงว่าเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยว
น้องนิ้วห้องเพลงนะพี่น้อง
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกวันนี้เนาะเฮ็ดครัวยาวๆ
อ่าจะได้บอลหอดบอลแยกอีก
บัดนี้เราก็มาฮอดสามแยกเนาะพี่น้อง ถ้าไปซื่อเลยนี่ก็สิไปดงลิงซุยเนาะ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวานี่ก็สิไปเมืองชนเนาะ
นี่กกตาลมีซ่องบอนเนาะ
มีอ่ะ
งามนี่เพราะว่าเขาเขาได้พากลางมันเนาะอันนั้นมันอยู่แต่แถวแคมป์ซื่อแคมป์ก็มันห่างพุ่น
นี่มีซอฝากทางเลยค่ะ
อืม บัดนี้ก็ทางดีเลยแต่นี้ฮอดฮอดเฮือนแสดงเนาะทางว่าสินี่
แยก
เฮาหันปกติจะไปทางนี้เป็นทางยากเนาะแต่ว่า
อืม
เลี้ยวขวา
เฮาหันสิ ไปทางนี้ไปทางซื้อไปทางซื้อแล้วก็ลัดออกทางนี้ก็คือ
ไปซื้อนา
จะ
ไปบัตรผ่านทางลัดทางบัตรตันโกน
ฮอดคือกัน
ฮอดคือกันแต่มันสิไกลเนาะค่ะเพราะทางบ่ดี
แม่น แม่น
มันเพเลยเดี๋ยวนี้
มื้อหน้าพาพี่น้องเบิ่งทางนี้มื้อนี้เบิ่งทางนี้มาได้สองทางเนาะมาฮอดเมืองชนถ้ามาฮอดตะแล้วแล้ว
ไปซื้อก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้
แม่น
หอดคือกันแต่ว่าทางนี้มันสิเป็นตะยานนี่ <laughs> มันเปียว
ทางนี้เป็นทางเปลี่ยวทางนี้เป็นทาง
แหมมันเปลี่ยว มันเป็น
มีคุ้ม
ดินแดง
ป่ามันมีคุ้มบ่อนห่าง
ร้ายแล้วก็บานห่าง
แต่เฮาสิไปทำธุระทางนี้เขาก็เลยมาทางนี้
เนาะพี่น้องเฮามาทางตันโกนแล้วก็เฮามันก็สิมาเกี่ยวใส่ทางเส้นนี้เนาะอันนี้ก็สิเป็นวงเวียนเนาะพี่น้อง ถ้าให้รถเขาเจ้าไปเนาะเขาสิไป ถ้าไปทางนี้ก็สิขึ้นไปทางบ้านครูสำอางนะพี่น้อง หามาทางนี้ก็สิเมื่อทางบ้านพ่อแดนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาแดงเมืองชนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย.